สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ทีมงานศิลปินของอากาศเตรียมไปรำถวายนะครับผม นี่นะครับ
ก็สิไทย เพราะว่า
เอามีแต่สีแดงเลย
เป็นว่าเหมือนเขาจะ
ต้องมาตาสีแดงอะดิ บอ
ต่อนี้ไง
หาแกตา
ค่ะแม่ค่ะนี่แหละค่ะ
ให้หาแต่ว่าสิเฮีย เฮียคือมือนั่นค่ะ
พิธีกร เอาคือสิเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาใจแท้ คือสิย่างไก่แท้
เอาย่างกายซื่อๆนะทำท่าย่างกายซื่อๆนะ
สวัสดีค่ะ คุณเอฟกินข้าวหรือยังวันนี้
เนี่ยคุณเอฟ
เอา อักษรย่อแหม คุณจินแหมคุณเอิญคุณเอฟกับคุณเอแหม
อ๋อ เมื่อนั้นเอามาไล่ไปให้กะแทนที่สิเอาไปฮอดโตคน
ไปหาแล้ว แต่ว่าเธอบ่อยู่เต็นท์เธอไปไหนมา เธอไปไหนมาคะ
นอนหลับทั้งรถพู้นแหล้ว
ไปลักนอนอยู่ข้างรถหรือมาไหว้เขา
บ่มีชื่อข่อยนอนในเตลาข้อยก็ เก็บของแล้วข้อยก็ขึ้นนอนตั่ว
เอานึกว่าเจ้าลาหรือเปล่า เพื่อนเข้าใจว่าเธอว่าสำบายเธอลาหรือเปล่า
ไปพี่น้องเวลาพระเอกนางเอกเขาก็สิย่างไล่ๆไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
นะครับ
จะเป็นการ
คนหนังนี่นี่พี่น้องคนหนังนี่นี่คนหนังนี่นี่
ของหมอลำทุกหมอลำสวัสดีครับพี่น้อง ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายปานหยังเนาะ
ไปละค่ะ
เออ สบายปานหยังแท้ ครับสวัสดีครับ
รถอ่ะ
อันนี้ก็ได้ ไปเฮ็ดมื้ออื่น
ของแม่มันอ่อนแอแล้วไงมันนั่นไม่ได้ ใส่นี่เลยค่ะ
ว่าจะหันสุดเพชรล่ำซิ่งก็ยังว่าให้ปาก <laughs> ใส่สุดเพชรล่ำซิ่งไว้ได้อพี่น้องมื้อนี้
ข้างหลังไปได้ฟู
ได้อยู่ยาย แต่ว่าคันมันเป็นดำตัดกันนี่สิไข่อยู่
อ๋อนี่หางของอันรถเนี่ย
บ่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดภาพไปนะครับ
ขอบคุณนะคะนี่คือ
โอ้เพิ่นเชียงร้องเพลงพี่น้อง
นักร้องผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายของผลงานเพลงลูกทุ่งนะคะแล้วก็ลำดับต่อไป
ว่าแม่นอัน ที่แรกว่ามันกิ๊กร้องเพลงเยินเยอะเยินเยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม
ขอให้เตรียมตัวเลยนะคะ นักร้องที่จะเข้าประกวดเพลงลูกกรุงนะคะ มี2คนสุดท้ายเช่นเดียวกัน น้องม่อนและน้องพัทรนันท์นะคะ
อ๋อวันนี้มีเวทีประกวดด้วยนะครับผม
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นางสาวธรรมนิตาคุณลาน หรือว่า
ตกใจหมดเลยนึกว่างิ้วร้องเยินเยอะ
น้องม่อนของเรานะคะขอเสียง FC น้องม่อนหน่อยเร็
มาได้แต่เขาประกวดร้องเพลงตอนนี้
ว อยู่ด้านหลัง เลยค่ะกับผลงานเพลงหลักไม้
นี่นะครับพี่น้อง
หน้าบางไหม
เลื้อยนะคะ
อันนี้ก็ยัง
เขามาแบบแพ็คคู่ชุดอ่ะ
จะได้เป็นตามสุด
โอ้ยไม่ใช่ของฉัน
อยากแน่เด้อของไผเป็นของไผเด้อ
เออ ของไผเป็นของไผ
อันนี้กันเอาไปเบิร์ด เป็นผัวเบิร์ดเอาโลดผู้ใดก็ได้
ย่ามมาใส่สุดเหลืองบ่อยากใส่คู่เฮาดอก
เอา
ย่ามมือบ่เตียนใส่ใส่ดีๆดอกสุดเหลืองเออ
คือว่าบอกแน่ขันคือว่าทรงสิกแน่ให้สิไปโหใจปานนันเนาะ
เอาคือว่าโทรศัพท์แตกแล้วล่ะบ่
แมน แตกแล้ว
นักร้อง เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่เนาะแล้วก็สำหรับสตริงสองคนสุดท้ายก็เตรียมตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มา ครับ สิอยู่หลังดอกสิเบิ่งนางเอกพี่ละ สิอยู่หลังดอก ครับ อ่ะฟ้าเปิดว่าฟ้าเปิดอิหยังคือ
ฝากหน่อยตัวเองฝากโทรศัพท์หน่อยค่ะ กำลังอัพอีก3 นาทีฝากโทรศัพท์หน่อย โอ้แต่พากลางเลยเนี่ย ฮะ เออพอดีต่อ
แต่ว่าเตยดีดีล่ะแต่ว่าลำบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดแต่ว่าเพิ่นมักเตยอยู่ เตยดีแต่นะ
ฉันฝากได้สมมิถุง อันเพิ่นเอาให้มั้งหัน
นั่น โอ้ยจูบซะเนาะรักเอาเงินนางเอกอยู่ดอก นะครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องพี่นา มาจากกรุงเทพโดยตรงครับผม
แมน
มาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ
มาเพื่อ AF นะเนี่ย
โอ้ย
พี่นานะคะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ใจรักมากเลยวันนี้มาจากกรุงเทพ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว มารอบสองแล้วใช่ไหมคะเนี่ย รอบแรกมาช่วงกลางวันเนาะเอาขนมมาให้
อ๋อมาสองรอบแล้ว
เอาขนม มาเอารอบสอง
จากนี้ก็ครึ่งชั่วโมงเอง
โอ้
อยู่ด้วยกันถึงตี 2นะคะ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็เสียไว้สมีสักก่อนนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ